สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Economic Thailand รายการที่จะนำเสนองานคหกรรมศาสตร์ในรูปแบบของความเป็นไทย ดำเนินรายการโดยกระผม นายจิรพงศ์ จิตสว่าง วันนี้จะขอนำพาทุกท่าน ไปรู้จักกับการจับผ้าในงานพิธีการต่างๆ ซึ่งวันนี้เราจะนำเสนอลายจับผ้าที่ชื่อว่าลายผีเสื้อ ดังตัวอย่างที่ทุกท่านได้เห็นในขณะนี้ โดยมีอุปกรณ์ดังนี้ หนึ่ง เข็มหมุด สอง ผ้าที่ใช้ในการปูโต๊ะ และ สาม ผ้าที่ใช้ในการจับ เราไปพบกับขั้นตอนที่หนึ่งกันเลยครับ ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ เราก็นำผ้าปูโต๊ะมาปูที่โต๊ะ และใช้เข็มหมุดล็อกผ้าให้ไม่ให้ไม่ขยับไปเยื่อนไปไหนนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะมาเริ่มในการจับผ้ากันนะครับ อันดับแรก ผ้าจะมีความกว้างของผ้ามาก เราจะต้องไล่ระดับผ้า โดยที่ให้ใช้ให้ชายผ้าที่เราไล่ระดับอยู่ด้านนอก เพื่อที่ที่จะเราเราจะมาทำเป็นตัวผีเสื้อนะครับ เราก็เริ่มจากการเก็บชายผ้าที่เราไม่ใช้ไว้ด้านในฝั่งที่ไม่มีคนเห็นนะครับ อาจจะใช้ลำตัวในการช่วยถ้าจับเพียงคนเดียวนะครับ ให้เราพยายามไล่ระดับผ้าให้สูงจากพื้นประมาณครึ่งนิ้วนะครับ ใช้เข็มหมุดในการล็อกผ้าเมื่อเราวัดผ้าได้หนึ่งนิ้วแล้ว เมื่อเราวัดผ้าให้มีความสูงจากพื้นได้หนึ่งนิ้วแล้ว ให้เราใช้นิ้วโป้งและนิ้วชี้วัดจากมุมโต๊ะเข้ามาหนึ่งคืบ และใช้เข็มหมุดล็อกในจุดที่เราวัดเข้ามา จับผ้าทบกลับไปหาจุดแรก และใช้เข็มหมุดล็อกในจุดที่สองที่เราวัดมาในลำดับแรก แล้วเราก็ใช้นิ้วโป้งและนิ้วชี้ วัดออกมาเหมือนเดิมนะครับ แล้วเราก็ทบผ้ากลับไป แล้วใช้เข็มหมุดกลับมาล็อกในจุดเดิม ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดขอบโต๊ะนะครับ แล้วเราไปพบกับขั้นตอนในลำดับที่สองนะครับ หลังจากที่เราจับผ้า จับจีบผ้ารอบโต๊ะแล้วนะครับ เราก็จะได้จีบออกมาแบบแบบยาวๆแบบนี้นะครับ ให้เราทำการแยกจีบออกไปสองฝั่ง อย่างละเท่าๆกันนะครับ และใช้เข็มหมุด ล็อกด้านซ้ายและด้านขวานะครับ โดยที่ จากมุมผ้าที่เราแยกเนี่ยล็อกเข้ามาได้ประมาณครึ่งเซนนะครับ เราก็ล็อกทั้งซ้ายและขวานะครับ ให้มันออกมาจากตัว มุมผ้าที่เราแยกไปนะครับประมาณครึ่งเซนนะครับ แล้วเราเราก็จะได้ ตัว แบบนี้นะครับ ที่ว่าจะหย่อนๆนิดนึง นะครับ และอันถัดไปก็ทำเหมือนกันนะครับ จับแยก ให้ทั้งสองฝั่งนะครับ เท่ากันนะครับ แล้วก็ใช้ตัวเข็มหมุดล็อกทางซ้ายและขวานะครับ ก็ทำแบบนี้นะครับไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่า จะหมดผ้าที่เราจับจีบไว้นะครับ ขั้นที่สามนะครับ ต่อจากที่เราจับผ้า แบบแหวกจีบได้ทั้งหมดแล้วนะครับ เราก็จะมาเริ่มทำตัวผีเสื้อนะครับ โดยการ จับจีบผ้าตรงนี้นะครับ ขึ้นมา จนหมดผ้านะครับ และจะใช้ตัวเข็มหมุด ล็อกไว้นะครับ เราก็จะได้ตัวผีเสื้อขึ้นมาหนึ่งตัวนะครับ และก็มาเริ่มตัวที่สองนะครับ จับจีบผ้าขึ้นมาเรื่อยๆ จนหมดหน้าผ้าและใช้ตัวเข็มหมุดล็อก และจับ ช่วงต่อรอยผ้าตรงนี้นะครับ ให้มันดูเรียบร้อยและสวยงาม จับจีบไปเรื่อยๆนะครับ ว่าจนกว่าจะหมดผ้านะครับ มีเทคนิคอย่างหนึ่งนะครับ ว่าการล็อกผ้าตรงนี้เราจะเสียบเข้าไปนะครับ และ เสียบเข็มออกมา เพราะว่าถ้าเราไม่ทำอย่างนี้นะครับ เมื่อดึงผ้าตัวนี้นะครับ ตัว เข็มหมุดที่ล็อกอยู่ก็จะหลุดออกมาตามนะครับ เพียงเท่านี้ เราก็จะได้โต๊ะที่ใช้ในงานพิธีการต่างๆ ขอขอบคุณท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์มาลีหมกกุล ผู้ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ถ่ายทำและสนับสนุนอุปกรณ์ต่างๆ สำหรับวันนี้กระผมและรายการ Economic Thailand ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ